ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมีคุณผู้ชมสงสัยว่าในเรื่องของการใช้เงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหลักเกณฑ์ในการใช้เงินสะสมอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันนะครับ สำหรับในประเด็นนี้นะครับ ในระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันนะครับ โดยในเรื่องของเงินสะสมเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าสามารถใช้จ่ายในเรื่องอะไรได้บ้างเรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามระเบียบนี้เนี่ยเขาหมายถึงองค์กร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทใดนะครับ โดยในข้อที่ห้าของระเบียบนี้เนี่ยในวงเล็บหนึ่งเขาได้ให้คำจำกัดความของคำว่าองค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นตามระเบียบนี้นะครับเขาให้หมายความถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหมายถึงอบจ.เทศบาลและอบต.เท่านั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยคำว่าเงินสะสม เงินสะสมเนี่ยนะครับในวงเล็บยี่สิบสี่ ก็หมายความว่าเงินที่เหลือจ่ายจากเงินรายรับตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีและหรืองบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมและให้หมายความรวมถึงเงินรายรับอื่นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้รับไว้ในวันสิ้นปีงบประมาณหลังจากที่หักทุนสำรองเงินสะสมไว้แล้วและรวมทั้งเงินสะสมปีก่อนๆด้วยนะครับก็หมายความว่าเงินสะสมเนี่ยก็คือเงินที่เหลือจ่ายนั่นเองนะครับเงินเหลือจ่ายจาก ในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยที่มีเงินเหลือจ่ายจากเงินรายรับที่ตั้งไว้นะครับ เหลือจากการใช้จ่ายในวันสิ้นปีงบประมาณเนี่ยก็จะตกไปเป็นเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับซึ่งเงินสะสมเนี่ยเขาก็จะหักเป็นเงินทุนสำรองเงินสะสมไว้อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับเงินสะสมเนี่ยก็จะสะสมไปทุกๆปีทุกๆปีนะครับ ทีนี้เนี่ย เราไปดูคำว่าทุนสำรองเงินสะสมกันนิดนึงนะครับที่เขาจะต้องหักเงินสะสมเนี่ยเก็บเป็นทุนสำรองเงินสะสม ในวงเล็บยี่สิบสามเนี่ยนะครับทุนสำรองเงินสะสมเขาหมายความว่ายอดเงินสะสมจำนวนร้อยละ ยี่ส สิบห้า ก็คือมาจากเงินสะสมเนี่ยร้อยละยี่สิบห้าไปเป็นทุนสำรองเงินสะสมนั่นเองนะครับซึ่งเป็นทุนสำรองร้อยละยี่สิบห้าของยอดเงินสะสมเป็นประจำทุกสิ้นปีงบประมาณก็คือทุกๆปีนั่นเองเพื่อเป็นการรักษาเสถียรเสถียรภาพทางการเงินการคลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับนี่ก็คือความหมายของคำว่าเงินสะสมและทุนสำรองเงินสะสมนะครับทีนี้เนี่ยเงินสะสมจะนำไปใช้ในเรื่องอะไรได้บ้างนะครับ ในประกาศฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเขามีการแก้ไขในข้อ แปดสิบเก้า ของ ฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โดยในข้อ แปดสิบเก้า เนี่ย ได้กำหนดไว้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจใช้จ่ายเงินสะสมได้นะครับโดยได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นนะครับเงินสะสมเนี่ยจะใช้ได้ต้องเป็นอำนาจอนุมัติจากสภาท้องถิ่นนะครับ ทีนี้ เงื่อนไขที่จะนำไปใช้วงเล็บหนึ่งนะครับ ให้กระทำได้เฉพาะกิจการซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเกี่ยวกับด้านการบริการชุมชนและสังคมหรือกิจการที่เป็นการเพิ่มพูนรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือกิจการที่จัดทำเพื่อบำบัดความเดือดร้อนของประชาชนทั้งนี้เนี่ยต้องเป็นไปตามแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวงเล็บหนึ่งนะครับเงินสะสมจะใช้ได้ ประการแรกเลยนะครับจะต้องดูว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆหรือไม่ก็คืออำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ซึ่งการใช้เนี่ยจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของในด้านการบริการชุมชนและสังคมนะครับหรือกิจการที่เป็นการเพิ่มพูนรายได้ของท้องถิ่นหรือทำเพื่อบำบัดความเดือดร้อนของประชาชนนะครับและจะต้องมีโครงการเนี่ยจะต้องอยู่ในแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในแผนพัฒนาเนี่ยก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ หรือตามที่กฎหมายได้กำหนดนะครับตรงนี้สามารถใช้จ่ายเงินสะสมได้นะครับในวงเล็บที่สองเนี่ย จะต้องส่งเงินสมทบกองทุนส่งเสริมกิจการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทตามระเบียบแล้วนะครับก็หมายความว่า เงินสะสมเนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเหลือเท่าไหร่เนี่ยจึงจะสามารถนำไปใช้ได้ตามวงเล็บหนึ่งนะครับต่อมาเนี่ยในวงเล็บที่สามนะครับ ให้กันเงินสะสมสำรองจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่น้อยกว่าสามเดือนและกันไว้อีกร้อยละสิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั้นเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารงานและกรณีที่มีสาธารณภัยเกิดขึ้นนะครับในวงเล็บสามเนี่ย จะต้อง กันไว้ก่อนนะครับเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรไม่น้อยกว่าสามเดือนนะครับและอีกร้อยละสิบเนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารงานและในเรื่องของกรณีที่อาจจะเกิดสาธารณภัยนะครับต้องกันตัวนี้ออกมาก่อนนะครับจึงจะใช้ตามวงเล็บหนึ่งได้นะครับ และในข้อที่สี่เนี่ยเมื่อได้รับอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินสะสมแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องดำเนินการก่อหนี้ผูกพันให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่เกินหนึ่งปีถัดไป นะครับหากไม่ดำเนินการในระยะเวลาที่กำหนดก็ให้การใช้จ่ายเงินสะสมนั้นเป็นอันพับไปก็คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็คือจะใช้ได้ภายในปีงบประมาณถัดไปนะครับไม่เกินหนึ่งปีถัดไปเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะใช้เงินสะสมตามข้อแปดสิบเก้าก็คือการใช้เงินในวงเล็บหนึ่งได้เนี่ยก็จะต้องวงเล็บสองคือส่งสมทบกองทุนส่งเสริมกิจการของท้องถิ่นแล้วนะครับการเป็นเงินสำรองจ่ายในเรื่องบุคลากรนะครับไม่น้อยกว่าสามเดือนและร้อยละสิบเนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารงานและกรณีเกิดสาธารณภัยนะครับจึงจะนำไปใช้จ่ายในข้อหนึ่งได้นะครับและเงื่อนไขสำคัญก็คือจะต้อง ใช้จ่าย ภายในปีงบประมาณถัดไปนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่สามารถจะนำไปใช้จ่ายได้แล้วนะครับนี่คือการใช้จ่ายเงินสะสมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับต่อมาเนี่ย ข้อ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ ในกรณีที่มีภารกิจตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลหรือกระทรวงมหาดไทยและจำเป็นจะต้องให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ โดยมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายจากงบประมาณของท้องถิ่น และงบประมาณดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงพอ และไม่ต้องด้วยเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินสะสมหรือเงินทุนสำรองเงินสะสมก็คือไม่เข้าเงื่อนไขในเรื่องของการจะใช้เงินสะสมหรือทุนสำรองเงินสะสมตามข้อ แปดสิบเจ็ด และ แปดสิบเก้า เนี่ยนะครับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยอาจอนุมัติยกเว้นให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยใช้จ่ายเงินสะสมหรือเงินทุนสำรองเงินสะสมได้โดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็หมายความว่าถ้าไม่เข้าเงื่อนไขตามในข้อ แปดสิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าจะให้ท้องถิ่นปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนรัฐบาลนะครับตามภารกิจเร่งด่วนเนี่ย ก็อาจจะยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบในเรื่องของการใช้เงินสะสมใน ข้อ แปดสิบเจ็ด และข้อ แปดสิบเก้า เนี่ยนะครับโดยเป็นอำนาจโดยความเห็นชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้นะครับนี่คือการใช้จ่ายในการใช้จ่ายเงินสะสมนะครับทีนี้นะครับ ต่อมาเนี่ย ในข้อ แปดสิบแปด นะครับเรามาดูในข้อ แปดสิบแปด นิดนึงนะครับ กิจการใดที่มีงบประมาณรายจ่ายประจำปีอนุญาตให้จ่ายได้แล้วนะครับก็หมายถึงว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยสามารถให้จ่ายได้แล้ว แต่ในระยะสามเดือนแรกของปีงบประมาณเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะดำเนินการตามงบประมาณตรงนี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอาจนำเงินสะสมเนี่ยมาทดลองจ่ายไปพลางก่อนก็ได้นะครับก็คือเอามาจ่ายไปก่อนในเมื่อมีการอนุญาตให้ใช้จ่ายแล้วเนี่ยแต่ว่ายังไม่มีงบประมาณในการใช้จ่ายเนี่ยก็คือเหมือน นำมาทดลองจ่ายไปพลางก่อนนะครับ กรณีที่ท้องถิ่นเนี่ยได้รับแจ้งการจัดสรรเงินอุดหนุนที่รัฐบาลระบุวัตถุประสงค์ให้ไปดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับยกเว้นงบลงทุนนะครับแต่ยังไม่ได้รับเงิน หากมีความจำเป็นเนี่ยจะต้องใช้จ่ายเงินก่อนท้องถิ่นก็อาจยืมเงินสะสมเนี่ยทดลองจ่ายไปพลางก่อนได้ นะครับเมื่อได้รับงบประมาณดังกล่าวแล้วนะครับก็ให้บันทึกบัญชีส่งใช้เงินสะสมที่ยืมตามวิธีการที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดยกตัวอย่างเช่นเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินเบี้ย ความพิการเป็นต้นนะครับกรณีที่ ได้รับแจ้งการจัดสรรแล้วเนี่ยนะครับว่าได้รับงบประมาณแล้วแต่ว่างบประมาณเนี่ยยังไม่มีตรงนี้ก็สามารถที่จะยืมเงินสะสมเนี่ยมาทดลองจ่ายไปก่อนในเรื่องของเบี้ยยังชีพนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ต่อมานะครับกรณีองค์กรปกครองส่วนท้องดินท้องถิ่นใดนะมีกิจการพาณิชย์หากมีความจำเป็นเนี่ยกิจการพาณิชย์ อาจจะขอยืมเงินสะสมของท้องถิ่นเนี่ยไปทดลองจ่ายเพื่อบริหารกิจการก่อนก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยโดยความเห็นชอบของสภาท้องถิ่นนะครับและให้ส่งชดใช้เงินยืมเงินสะสมเมื่อสิ้นปีงบประมาณนะครับ กรณีท้องถิ่นใดมีผู้รับบำนาญรายใหม่หรือผู้รับบำนาญที่ย้ายภูมิลำเนาและประสงค์จะโอนการรับบำนาญเนี่ยไปรับในท้องถิ่นประเภทเดียวกันในท้องที่ที่ย้ายไปอยู่ใหม่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใหม่เนี่ยอาจจะยืมเงินสะสมทดลองจ่ายให้กับผู้รับบำนาญนั้นก็ได้นะครับโดยอำนาจผู้บริหารท้องถิ่นและเมื่อได้รับเงินคืนก็ให้บันทึกบัญชีส่งใช้เงินสะสมที่ยืมตามวิธีการที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเงินผู้รับบำนาญตรงนี้นะครับถ้าจะใช้เงินสะสมมาจ่ายไปก่อนเนี่ยเป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นสามารถจะ อนุมัติ ในการยืมเงินสะสมได้นะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการใช้เงินสะสมนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาสรุปในแผนภาพกันนิดนึงนะครับอ่าตรงนี้จะดูแบบเข้าใจง่ายนิดนึงนะครับ การอนุมัติการใช้เงินสะสมเนี่ยก็จะอนุมัติโดยสภาท้องถิ่นอนุมัติก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติก็คือนายกอบจ นายกเทศมนตรี หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้อนุมัตินะครับ เรามาดูในส่วนของสภาท้องถิ่นอนุมัติก่อนนะครับ เขากำหนดให้สภาอนุมัติก็คือในโครงการตามวงเล็บหนึ่งตามข้อแปดสิบเก้านะครับก็คือเป็นโครงการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริการชุมชนสังคม หรือการเพิ่มพูนรายได้ของท้องถิ่น หรือการบำบัดความเดือดร้อนของประชาชน และจะต้องอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่น นี่เป็นอำนาจอนุมัติของสภานะครับ และจะต้องก่อหนี้ผูกพันภายในหนึ่งปีถัดไปนะครับ หากไม่ดำเนินการเนี่ยในหนึ่งปีถัดไปเงินก็เงินสะสมก็จะพับไปก็คือทำไม่ได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยอาจจะอนุมัติจ่ายเงินสะสมได้ในกรณีหนึ่งก็คือการรับโอนการเลื่อนระดับ สอง การเบิกเงินตามสิทธิ์ในระหว่างปีงบประมาณ สาม กรณีฉุกเฉินที่มีสาธารณภัยนะครับสำหรับกรณีที่หนึ่งและสองเนี่ยให้ถือเป็นรายจ่ายในปีนั้น นะครับก็คือการรับโอนการเลื่อนระดับการเบิกเงินตามสิทธิ์ในระหว่างปีงบประมาณ ส่วนในกรณีที่สามเนี่ยกรณีฉุกเฉินมีสาธารณภัยเนี่ยตามความจำเป็นตามฐานะการคลังให้ทันต่อสถานการณ์นะครับนี่ก็คือในเรื่องของการใช้เงินสะสมของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะ